ใต้ผลไม้น้องออยนะครับ อยู่ออยครับผลไม้น้องออยนะครับพอดีเขาอยู่ปากซอยนะครับ แกงป้าเอียดนะครับป้าเอียดไม่
ข้ามแม่น้ำตาปีจากความวุ่นวายในเมืองสุราษฎร์ธานีแล้วคุณจะถูกพัดเข้าสู่ดินแดนอันเขียวชอุ่มของชนบทที่เต็มไปด้วยดอกไม้เมืองร้อนแมลงปอสวนมะพร้าวปาล์ม และต้นอ้อที่มักสูงกว่าบ้านเรือนที่ยกพื้นถ่อมตน แม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในภาคใต้ของประเทศไทยด้วยความยาวถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร จากท่าเรือที่เกาะลำพูในเมืองสุราษฎร์คุณสามารถจัดทริปล่องเรือไปยังสามเหลี่ยมปากแม่น้ำตาปีที่งดงาม ซึ่งในท้องถิ่นรู้จักกันในนามในบาง เกาะลำพูตั้งอยู่กลางแม่น้ำตาปีห่างจากปากแม่น้ำประมาณ เก้า กิโลเมตรใกล้กับใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่สมัยโบราณผู้ตั้งถิ่นฐานในยุคแรกมักพึ่งพาน้ำทั้งในการปลูกพืชและการหาวัตถุดิบอาหารจากแม่น้ำหรือทะเลน้ำจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมานานหลายทศวรรษ และแม่น้ำตาปีก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับผู้คนที่นี่ในสุราษฎร์ธานี จุดหมายปลายทางหลักของที่นี่ไม่ได้มีแค่เกาะสมุยหรือเกาะเต่าเท่านั้นหากคุณมองให้ลึกซึ้งคุณจะเห็นเสน่ห์ในภูมิปัญญาของชาวบ้านที่รู้จักใช้ทรัพยากรในมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดจนกลายเป็นภูมิปัญญาแห่งแม่น้ำตาปี ที่นี่คุณจะตื่นตาตื่นใจกับวิธีการจับปลาและล่าสัตว์น้ำทั้งในน้ำจืด และน้ำกร่อยรวมถึงอาหารพื้นถิ่นที่แตกต่างและน่าลิ้มลองคุณจะได้พบสิ่งที่น่าประหลาดใจมากมายในการเดินทางครั้งนี้ และแน่นอนว่าเป็นมากกว่าการปาร์ตี้หรือดำน้ำสนอกเกิลอย่างแน่นอน ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พื้นที่ชุ่มน้ำขนาด ยี่สิบเก้าจุดหก ตารางกิโลเมตร บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำในเขตเคียนซาได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์หนองทุ่งทอง หลายครอบครัวในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำใช้ประโยชน์จากน้ำจืดในการปลูกผลไม้โดยเฉพาะมะพร้าวในบางแห่งลำต้นมะพร้าวแคบๆโค้งลงไปเหนือคลองราวกับยอดพุ่มไม้ ต้องการจะปล่อยลูกมะพร้าวลงไปยังอีกฟากหนึ่งเราได้ล่องผ่านดงใบปาล์มอันหนาทึบที่เปลี่ยนคลองแคบๆให้กลายเป็นอุโมงค์สีเขียวอันงดงาม
มันไปโมโดโมอะไรสักอย่าง ข้าวปีใช่ไหม ปีหนึ่งมีกี่วัน มาถึงวันมีเหงื่อเยอะ ไม่อยู่ๆแล้วถามว่านี่นาจารย์ อายุให้แม่
สวัสดีครับ